ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนหวังที่จะคงไว้ซึ่งรากเหง้าของวัฒนธรรมพ่อปีนได้ลูกก็ปีนได้ปีนต้นตาลนะ <laughs> จะบอกให้บ้านลาดเพชรบุรี
เด็กๆเราอยู่อำเภอบ้านลาดจังหวัด <laughs> พูดไม่ชัดฮะเพราะเป็นเด็กอนุบาล
มัวปีนต้นตาลหาแม่บ้านไม่ได้สักที มา
เพชรบุรีมีแต่สิ่ง
ดีดีดี
น้ำตาลจากลูกตาลโตนดเป็นน้ำตาลแท้ที่มีคุณค่าวันนั้นไปดูการเคี่ยวน้ำตาลโตนดแบบโบราณด้วยการใช้เตาดินและฟืน
ระวังนะไอ้นี่มันระเบิดไปไปยืเอ้ยเนี่ยเห็นไหม
เมื่อเป็นน้ำตาลดีปัจจุบันนี้นอกจากจะต้มยำทำแกงจึงเอาน้ำตาลโตนดมาใส่กาแฟดื่มกัน
เวลาเขากวนน้ำตาล
แต่กว่าจะได้น้ำตาลต้องมีอาชีพคนปีนต้นตาลไปตัดงวงตาลรองน้ำหวานมาเคี่ยวด้วยความชำนาญและชายผู้นี้ปีนต้นตาลด้วยพระองค์
เราเรียนรู้ด้วยตัวเองครับว่าทำแบบไหน
เหรอ
ดูคนที่ว่าเขาเคยขึ้นมาก่อน
อ่า
ขึ้นแล้วเราก็เรียนรู้ศึกษาเอา
จาก จากคนเก่าๆญาติพี่น้องเราไหม
ครับ ก็ญาติพี่น้องนะครับ
เนาะ
ขณะที่ลูกชายซึ่งอยู่ในวัยมัธยมต้นเห็นพ่อปีนต้นตาลเก่งก็อยากจะปีนบ้างพ่อเลยสอนให้ลูกชายรู้จักการปีนต้นตาลแบบถูกวิธี
เห็นพ่อขึ้นทุกวัน
ครับ
พ่อบอกให้ขึ้นหรืออยากจะขึ้น
อยากขึ้นครับ
อยากขึ้นเอง
ครับ
มองว่าพ่อเป็นฮีโร่
ครับ
วันแรกเป็นไงครับ
เสียวครับ รู้สึกเสียวๆ
ประโยชน์ของการปีนต้นตาลนอกจากจะได้ลูกตาลได้น้ำตาลและเป็นอาชีพที่สุจริตแล้วจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองไม่ให้อ้วนมิฉะนั้นจะปีนต้นตาลไม่ไหว
มีเขาเราอยู่ได้ถ้าไม่มีเขา
เราอยู่ไม่ได้
ใช่คือคนขึ้นตาล
อาชีพเหล่านี้หากไม่อนุรักษ์หรือส่งเสริมไว้อีกไม่นานก็น่าจะหมดลงจึงขอขอบคุณไร่ชีวิตพอเพียงเพชรบุรีที่สืบสานพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วมาสนับสนุนชาวบ้านให้ช่วยรักษา
การพัฒนาคนนี้เนี่ยก็จะมีทุกเรื่องที่จะสร้างชุมชนแข็งแรง อันนี้สวนกระแสโลกใช่
ท้ายสุดสุดท้าย
รากฐานวัฒนธรรมไทยมีอยู่ทุกที่ขอท่านอย่ามองผ่านจงมองพิษเพราะมันเป็นของคู่ชีวิตที่มีคุณค่าขอรับ
ใช่ไหมครับ
ดอเด็กเขายังเล็กอยู่เราต้องเชิดชูหนูหนูเอาไว้เพราะเด็กอนาคตชาติไทย เด็กจะดีแค่ไหนเราผู้ใหญ่ปลูกฝังเอา
โอ้โอ้
ข่าวดีๆกับพี่คำรณสรุปอย่างนี้อย่างนี้ว่าลืมใดไหนอื่นลืมได้แต่อย่าลืมรากเหง้าของตัวเองบ้านลาดเพชรบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
เด็กจะดีแค่ไหนเราผู้ใหญ่ปลูกฝังเอา